คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
เราจะมากันที่สายของคุณแก้มสายที่เจ็ดครับคุณแก้มเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องรำสวยแก้มรำสวยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณแก้มได้ไปเช่าบูชาสิ่งสิ่งหนึ่งมา จนทำให้ได้พบเจอกับเรื่องราวชวนขนลุกเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ ได้มาจากวัด มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกับสายของคุณแก้มกันเลยครับสวัสดีครับคุณแก้ม
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะจ๊ะ
สบายดีค่ะ
อ่าวันนี้มาพร้อมกับเสียงลมที่พัดกระหน่ำเข้ามาในโทรศัพท์
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูหันพัดลมหนีก่อน
<laughs> ร้อนนะสิ
ค่ะร้อน
ถ้าหันพัดลมหนีแล้วมันจะร้อนไหมอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ทนได้
เปิดแอร์ไหม
อ๋อ พอดีว่าอยู่ห้องพักค่ะ ไม่ไม่ได้อยู่บ้าน
อ๋อโอเค
ไม่มีไม่มีแอร์ค่ะ มีแต่พัดลม
โอ้ยแต่ได้ใช่ไหมเป็นห่วงจังเลยครับหรือหรือเปิดเบาๆเปิดเบาๆกอก
ได้ค่ะได้
มาที่ตัวเราก็ได้อยู่นะ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้
โอเคโอเคคุณแก้มเราคุยกันล่าสุดก็คือ รำสวยแก้มรำสวย เมื่อตอนพฤษภาคมที่ผ่านมาถูกไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับ คุณแก้มเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นไปหาเช่าบูชาสิ่งสิ่งหนึ่งมาจากสถานที่แห่งหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงสถานที่ของเขาเลยนะ
ได้ค่ะบอกจังหวัดได้ไหม
แม้กระทั่ง
หรือเราไม่ต้องบอก
ไม่ต้องดีกว่าไม่ต้องดีกว่าต้องขอฟังก่อนว่ามันมันเป็นยังไงไม่ต้องดีกว่าทางทีมงานบอกไม่ต้อง
โอเคค่ะได้ค่ะ
เออเพราะว่า ถ้าคุณแก้มบอกจังหวัดแล้วเกิดมีคนรู้แล้ว ของพวกเนี้ยมันมันแล้วแต่คนเดี๋ยวต้องฟังเรื่องนี้กันก่อน
ได้ค่ะได้
เออนะครับมาเกิดอะไรขึ้นที่บอกว่าได้มาจากวัดนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอเริ่มเล่าเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ เรื่องนี้อะค่ะ เกิดขึ้นเมื่อต้นปี เอ่อ เกิดจากที่แม่หนูอะค่ะ ได้มีการชักชวนหนูแล้วก็ครอบครัวไปเที่ยววัดแห่งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ แม่หนูอะได้ไปละรอบหนึ่ง
อืม
หนูเลยถามว่า เอ้า จะ จะไปทำไมอีก
อืม
แม่เลยบอกว่าพอดีได้โชค ถูกลอตเตอรี่
ครับ ครับ
ค่ะ ซึ่งได้มาจากวัดนั้น
อ่าได้
ได้ ได้หวยอะค่ะ
ได้เลขมาจากที่นั่น
ใช่ใช่ค่ะ
เออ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 
ก็เลยแบบว่าอยากกลับไปไหว้ไปขอพรอีกครั้ง อ่ะพูดง่ายๆเหมือนอารมณ์อยากไปเหมือนแก้บนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะอาหนูก็เลยได้ยินแบบนั้นเนาะเราก็เลยคิดว่าถือโอกาสพาครอบครัวพาลูกอย่างเงี้ยค่ะไปเที่ยวด้วย
ครับ
ซึ่งบ้านของหนูและวัดอ่ะมันอยู่คนละจังหวัด ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนระยะเวลาการเดินทางอ่ะประมาณเกือบสี่ชั่วโมง
โอ้ครับ
ใช่มันมันไกลมันต้องเดิน ข้ามจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอไปถึงวัดอ่ะ เราก็อ่าได้มีการ ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภตามปกติอะค่ะ
ครับ
อ่าจนถึงเวลาใกล้กลับบ้าน
อืม
จังหวะนั้นน่ะหนูเดินเดินเท้าเพื่อจะไปขึ้นรถเนาะ
ครับ
ตามระยะทางอ่ะที่เราจะเดินกลับอ่ะมันจะมีร้านที่เขาจะ ให้เช่าพระเครื่องรางของขลัง
อ่า อ่า
วัตถุมงคลต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับของของ
อ่าด้วย
ของวัด
อ่าทั้งทั้งของวัดแล้วก็มันจะเหมือนเป็น
อ่า
วัตถุมงคลต่างๆที่เอาไว้เสริมเสน่ห์ไว้ค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ร้านเนี่ยเป็นของวัดโดยตรงหรืออาจจะเป็นของคนข้างนอกด้วยปะปนกัน
อ๋อ เหมือนจะเป็นเหมือนเขาเช่าอะค่ะเพราะว่าร้านอะมันจะมี
อ่าโอเคโอเค
จำนวนที่เยอะหน่อย
โอเคโอเคครับ
ค่ะ อ่าหนูก็ด้วยแบบ ได้มาแล้วเนาะเราได้มาถึงที่ละ
อืม อืม
งั้นก็ บูชาซะหน่อย
ครับ
อะบูชากลับบ้านซะหน่อย
ครับ
โดยส่วนตัวหนูอะหนูทำงานเกี่ยวกับการเจรจาค้าขายอยู่แล้ว
ครับ
เลยคิดว่าโอเคเราจะหาของที่เอาไว้ ใช้ในการเจรจาค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยได้บูชาพระอรหันต์สามพระองค์ค่ะ
อืม อืม
มาหนึ่ง แล้วก็มีสาริกาลิ้นทอง
อ่าอันนี้แน่นอน
อ่าหนูหนู หนูเช่ามาประมาณสองชิ้นนี่แหละสองสองอย่าง
ครับ อืม
จังหวะที่เอ่อทางร้านอ่ะเขานำของใส่ถุงให้เราอ่ะ
ครับ
เจ้าของร้านนะพูดว่าเดี๋ยวแถมผ้ายันกับสายสิญจน์ไปให้ด้วยนะคะ
อ่าก็ดี
อยู่ในถุงนะ
ก็ดีดิ
ใช่ค่ะด้วยด้วยตอนนั้นเรารู้สึกดีค่ะอุ้ยแม่ค้าใจดีจัง
อ่า ครับ
แถมของให้ด้วยอย่างเงี้ยยิ้มหน้าบานเลยค่ะ <laughs> ยิ้มหน้าบานเลยดีใจมากแล้วก็จ่ายตังค์เดินเดินเท้าขึ้นรถแบบสบายใจ
อืม ครับ
แต่พอมาถึงบ้านนะพี่ด้วยระยะเวลา เดินทางมันเยอะเรานั่งรถนานอ่ะมันรู้สึกเหนื่อยล้า
ครับ
เลยพอมาถึงบ้านเราเราไม่เอาอะไรเลยในสิ่งรอบข้างอ่ะ วางอะไรได้หนูก็วางไปก่อน
ครับ
หนูถือถุงที่บูชามาก็ไปวางไว้หน้าตู้เครื่องเป้งอะค่ะที่ที่ห้องนอน
อืม ครับ
แล้วหนูก็อ่าเคลียร์ลูกในการอาบน้ำกินข้าวเตรียมตัวนอนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คืนนั้นน่ะลูกลูกชายหนูวัยสิบเดือนน่ะ ปกติแกเป็นคนเลี้ยงง่ายค่ะ
ครับ
นอนง่ายไม่งงแงอย่างเงี้ย แต่แกแปลกคือแกเริ่มงงแง
อืม
แกไม่ยอมนอน อุ้มคือเราต้องอุ้มนอนอย่างเดียวอะค่ะคือไม่ไม่นอนตามพื้นเนี่ยเราต้องอุ้มอุ้มนอนอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
หนูอะคิดว่าลูกอะไม่สบาย
อืม
เพราะว่าวันนี้หนูพาแกตากแดดตากลมทั้งวันเลย อ่าถ้าพรุ่งนี้แกยังงอแงอยู่อ่ะหนูจะพาแกไปหาหมอ
ครับ
พอตื่นเช้ามาน้องก็ร่าเริงปกติค่ะไม่งอแง นอนง่ายกินนมง่าย
อืม
กินข้าวเก่งตามปกติของแกเลย
ครับ
หนูเลยคิดว่าโอเคคงเหนื่อยมั้งเพราะว่าเราพาแกเดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอตกค่ำอย่างเงี้ย เวลาที่หนูจะพาน้องเข้านอนหรือเราจะเดินเข้าห้องอย่างเงี้ย น้องไม่อยากเข้าห้องนอน
ครับ
แกจะแบบ งอแงคือไม่อยากเข้าห้องเลยอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ต้องอุ้มแก
อา
คือวันนั้นอะเราได้ปลอบน้อง อุ้มน้องนอนอะพี่ตีหนึ่งอะ
ครับ
แล้วเราด้วยที่ลูกหนูเป็นคนตัว ตัวอ้วน
อา
น้ำหนักเกสิบสองกิโลอย่างเงี้ย
อา
เอ้ยเราก็เหนื่อยเนาะ กว่าจะนอนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอหนูวางเกไว้ที่นอนปุ๊บหนูก็หลับเลย นอนอยู่ข้างๆเกนั่นแหละค่ะ
อา
จนถึงตีสามมันเป็นช่วงเวลาที่หนู ต้องลุกมาชงนมให้ลูก
ครับ
อ่ะหนูก็งงเงียลุกขึ้นมา เอาน้ำร้อนเทใส่ขวดนม แล้วก็เพื่อฆ่าเชื้อก่อนนะคะก่อนจะชงนม
ครับ
จังหวะนั้นน่ะ แบบแรกที่หนูเห็นน่ะ หนูเห็นเหมือน เป็นยายของเป็นยายของหนูอ่ะ
อา
เป็นแม่ของแม่ค่ะ
ครับ
แต่แต่แกเสียไปแล้วนะคะ
อา
ประมาณสามปี
ครับ
หนูเห็นแก นั่ง นั่งอยู่กลางห้อง
อา
อ่า ใส่เสื้อโม่ฮ่อมแขนยาวสีดำ
ครับ
ใส่ซิ่น อ่าเป็นซิ่นผ้าฝ้ายอะค่ะ
ครับ
สีดำ
ครับ
ตีนซิ่นอะมันจะเป็นแถบสีแดง
อืม
ผมอะจะมาประมาณ ปะบ่าค่ะก้มหน้าอยู่
ครับ
ตอนนั้นหนูนะรู้สึกดีใจนะ
อืม
เพราะว่าหนูรักยายมากเลย
ครับ
หนูหนูอะมีมีความผิดหนูรู้สึกผิดในใจตอนที่แกมีชีวิตอยู่อะ
ครับ
ว่าตอนตอนแกอยู่อะหนูไม่เคยพาแกไปเที่ยวไปกินอะไรดีๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
พอเราไม่มียายแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกผิดตัวเอง
ครับ
แต่ตอนนั้นน่ะหนูหนูรู้สึกว่ายายแก เหมือนจะมามาหาหลานอย่างเงี้ยพี่
อืม
อาหนูเลยพูดไปว่า แม่มาดูหน้าหลานน้อยบอก
ครับ
อาหนูก็เอามือ ชี้ไปหาที่ลูกค่ะ
อา
นั่นไงหลานน้อยนอนอยู่นั่นไง เนี่ยกำลังเป็นตาฮักตาซังเลย
อา
จังหวะนั้นน่ะพี่ ผู้หญิงที่หนูคิดว่าเป็นยายอ่ะ
เออ
มันเงยหน้าขึ้นมามันไม่ใช่ยายของหนู
ใครก็ไม่รู้
ใช่ค่ะไม่รู้
อ้อ อ้อ
จากจากคนที่นั่งอ่ะหนูคิดว่าคนปกติอย่างเงี้ย
อ้อ
มันมันแปลงกายเลยนะ
ครับ
จากคนสีผิวปกติอย่างเงี้ย มันกลายเป็นผู้หญิงที่แก่
อา
ผิวแห้งๆ
อา
ค้ำ
ครับ
ๆหนังติดกระดูก ตาโกน ฟันมันอะพี่มันเหมือน ฟันฉลามอะ
อา
แล้วแล้วปากมันอะเหมือนมันฉีกเกือบถึงหัวพี่
ครับ
แล้วมันอะพูดบอกว่า ขอบายลูกเนี่ย แล้วมันก็ทำมือขอ
ขอ ขออะไรนะครับ
ขออ่าขอจับลูกหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆๆๆๆ
แล้วมันก็ ผายมือมาหาเราอะเหมือนเหมือนขออย่างเงี้ย
อา ครับ
แล้วมันก็เสยะยิ้มอะพี่
ครับ
จังหวะนั้นน่ะ หนูหนูต้องกลัวนะ
อืม
หนูต้องกลัวผู้หญิงคนนั้นนะแต่หนูไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่นิด
ครับ
หนูมีอารมณ์โมโหด้วยซ้ำ
ครับ
มันเหมือนคล้าย อารมณ์หมาแม่ลูกอ่อนนะพี่
เออ
เวลาที่เรา เหมือนเรารู้สึกว่ามันเป็นอันตราย ต่อลูกเราอ่ะ
เออ
อู้หนูแบบ ใจสั่น
ครับ
มือสั่นหมดเลยนะ
ครับครับ
หนูหนูทำได้คือหนูหนูขว้าง น้ำที่ในมือหนูอะที่น้ำร้อนอะ
เออ
ใส่ใส่ผู้หญิงคนนั้น
ครับ
โดนหน้าผากดังป๊อก
ครับ
แล้วน้ำอะร้อนๆเลยนะพี่
อา
แล้วเหมือน เหมือนผู้หญิงคนนั้นมันก็จะรับรู้ถึงน้ำร้อนอะ
ครับ
มันก็ดิ้นดิ้นดิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จังหวะนั้นหนูก็ชี้หน้า ไปที่มันอะ หนูก็พูดว่า
อืม
มึงเป็นใคร
อืม
มึงมาแต่ไหน
ครับ
ใครให้มึงเข้าบ้านกู
อืม
มึงออกไปเดี๋ยวนี้
ครับ
หนูหนูพูดอย่างนี้เลยนะพี่แจ๊ค
ครับ
ไม่ถึงเสี้ยววิอ่ะหนูได้ยินเสียงลูกร้องแอ้
อา อา
หนูก็ แบบสะดุ้งตัวเอง ขึ้นมา
ครับ
เหมือนเราฝันนะคะ อ่าหนูก็เลย ไปหยิบโทรศัพท์มาดูตอนนั้นมันเป็นเวลา ตีสามสามสิบห้า
อือหือเกือบนี่แต่นี่ตีสามยี่สิบเอ็ดนึกว่าแบบเวลาตรงกันเลยเออเออ
ค่ะ
เออ
อ่าตอนนั้นหนูคิดว่าโอเคเราคงฝัน
ครับ ครับ
แล้วหนูก็รีบรีบเดินไปชงนมให้ลูกตามปกติอะค่ะที่เราทำแต่จังหวะที่หนูกำลังชงนมให้ลูกอะ
อ่า อ่า ครับ
หนูรู้สึกว่าหนูแสบข้อมือ
อืม
หนูเลยเดินไปเปิดไฟ หนูเลยมาดูข้อมือตัวเองอะมันเป็นรอยจ้ำแดงๆเหมือนเราโดนน้ำร้อนลวกอะค่ะ
ครับ
เหมือนโดนสะเก็ดมันอะค่ะ หนูเลยมันมันหวนคิดได้อะพี่แจ็คว่าก่อนหน้านี้เราฝันว่าอะไร
อ่า อ่า
หนูเลยเดินไปกลางห้องอะพี่แจ็ค
ครับ
กลางห้องอะ มีขวดนมแล้วก็มีเหมือนกองน้ำอยู่
อืม
ตรงตรงใกล้ๆกันอะมันเป็นถุงที่เราไปบูชาของมาพี่แจ็ค
เออเออเออ
มันนอนกระจัดกระจายเลยนะ
ครับ
จังหวะนั้นอะ เรารู้สึกกลัว อยู่ดีๆเหมือน มันเริ่มกลัวในอ่ะกลัวข้างในอ่ะ
อืม อืม
ขนลุกไปหมดเลยนะพี่แจ็คหนูรีบชงนม
ครับ
หนูหนูตอนนั้นอ่ะ หนูจำไม่ได้เลยแหละว่าน้ำกี่ออนน้ำเท่าไหร่
อ่า
ใส่นมเท่าไหร่อย่างเงี้ยคือจำไม่ได้คือชงให้มันเสร็จๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็รีบวิ่งไปหาลูก
ครับ
หนูอุ้มลูกนอนนะหนูอุ้มลูกแต่หนูไม่นอนนะหนูกลัว
อืม
จนถึงเช้าเลย
อ่า
วันนั้นพอเช้าเนาะวันนั้นหนูก็ คุยกับแฟน
อ่า
เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แฟนฟัง
ครับ
แฟนก็บอกว่า เอาอย่างนี้ งั้นเราเอาของที่เราบูชามาเนี่ยไปให้พระอาจารย์ที่หนูนับถือดู
อืม อืม ครับ
ก็พากันเดินทางไปถึงวัดอะค่ะ
ครับ
พอไปถึงพระอาจารย์อย่างเงี้ยหนูก็ วางของเลยนะวางของให้พระอาจารย์ดูแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้แกฟัง
อืม อืม
พระอาจารย์แกก็พูดว่า คราวหน้า ถ้าไม่รู้แหล่งที่มา อย่าไปหาบูชามาอีก
อืม อืม
ของที่ได้มามันอาจจะไม่ใช่ของที่ดี
ครับ
ของที่ปลุกเสกจากวัด
ครับ
มันอาจจะเป็นของดำของสกปรกของปบ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ต่อจากนั้นอ่ะพระอาจารย์แกก็แยกอะค่ะ
ครับ
เอาไม้ไม้แยกอะค่ะว่า อันไหนเราบูชาได้อันไหนต้องเอาไปเผาทิ้งอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
พระอาจารย์แกก็แยกเอาพระอรหันต์สามองค์ออกออกจากถุง
อืม อืม
แล้วแกก็พูดว่าที่เหลือเอาไปเผาทิ้งให้หมดเลย
อ้าวเหรอสาริกาลิ้นทองผ้ายันสายสิญจน์สามอันเผาทิ้งหมด
ใช่ค่ะ
อ่า
เผาทิ้งหมดเลย
อ่าอ่า
ค่ะจากนั้นแฟนหนูก็รีบ ถือถือถุงอะไปเผาทิ้ง
ครับ
ค่ะก็จากวันนั้นมาก็ก็ไม่เจอ
อ่า
อ่าผู้หญิงคนนี้อีกเลย
อ่า
แต่แต่หนูถามพระอาจารย์นะว่า
อืมอืม
อ่า เราเจอแบบเนี้ย เขามาจากไหนหรือมันมาจากสิ่งของไหนหรือเปล่า
อืม อืม
พระอาจารย์แกบอกว่าไม่แน่ใจ
ครับ
แต่แต่ที่เล่ามามันจะคล้ายๆเหมือน บ้านหนูเขาเรียกว่าปอบเลี้ยงอะค่ะ
ครับ
อ่า คนสมัยก่อนอะ เขาจะมีไร่นาเยอะ
อืม
เขาทำไร่ทำสวนอะค่ะเขาไม่สามารถดูแลทั่วถึงได้ เขาจะ เอ่อดูเอ่อบูชาปอบให้ปอบดูแลสวนให้
ครับ ครับครับ
วันหนึ่งอะเขาเลี้ยงไม่ดี
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ปอบตัวเนี้ยก็จะมากินเจ้าของ
อ่า
พอกินเจ้าของหมดละกินกินจนไม่เหลือที่จะไปพึ่งที่ไหนละ
ครับ
มันก็จะไปสิงสู่อยู่กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของที่เจ้าของมันมันเลี้ยงไว้อะค่ะ
อ่า
ใช่ มันเลยอาจจะสิงสู่อยู่
ครับ
สักสักสิ่งสักอย่างนี่แหละ
อ่า
พี่แจ๊ค
ครับ
คือเราไม่รู้อาจารย์แกก็ไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหนไงบอกอาจารย์นี่เผาทิ้งหมดเลย
เอาแสดงว่าของที่เรา เช่าบูชามานะตอนนั้นคือเป็นของเก่าเหรอ
มันมันเหมือน อารมณ์เหมือนแบบว่า มันเป็นของที่มีชิ้นเดียวอ่ะพี่แจ๊ค
ของที่มีชิ้นเดียว
แล้ว อ่า ใช่ค่ะเหมือนสาลิกาเนี่ยถ้าเวลาที่เขาไปเช่าบูชาอะไรมามันจะเป็นเหมือนของชิ้นเนี้ยมาจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่วันนั้นอ่ะเหมือนอารมณ์เหมือนแม่ค้าเชียร์ของชิ้นเนี้ย
อ่า
ว่ามีของชิ้นเดียว
อ่า
เหลือแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่มีอีกแล้วนะเนี่ยดีมากเลยนะ
ครับ
ถ้าบูชาไปนี่ค้าขายดีนะเจรจาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
คือเหมือนอารมณ์เหมือน แม่ค้าเขาอยากให้เราได้ของสิ่งนี้ค่ะ
อ่า ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอามาจากไหนถูกไหมไม่รู้อยู่แล้ว
แต่ส่วน ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่รู้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ส่วนผ้ายันกับสายสิญจน์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
เขาให้มานี่คือมันมาจากไหน
อืม
เขาเขาให้เพราะอะไรเขาก็ไม่ได้อธิบายให้หนูฟังนะว่า
อ่า
อ่าเอาไว้ใช้เพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่
อ่า
ไม่ได้ชี้แจงเรา
อืมอืมอืม แต่ก็เข้าใจได้นะเพราะว่า
ค่ะ
ร้านที่ไปเช่าบูชามาดันตั้งอยู่ในวัดไง
ค่ะใช่ใช่
เออพออยู่ในบริเวณวัดก็คิดว่าเอออันเนี้ยน่าจะของดีแหละมาทั้งหมดแหละทีเนี้ยจะในวัดเนี่ยจะมีสองแบบ นะแบบของวัดโดยตรงเลย กับแบบที่อย่างที่ตัวของคุณแก้มบอก คือคนข้างนอกไปเช่า อ่าแล้วก็เปิดให้จำหน่ายวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ก็มีเหมือนกัน ทีนี้มันก็แยกยากไงว่าตกลงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนอกจากจะเอาจากในวัดโดยตรง อันนั้นน่าจะ น่าจะสกรีนได้ง่ายที่สุด
ใช่ค่ะ
เออนะฮะผลสุดท้ายคือสามชิ้นนั้นเอาไปเผาทิ้ง
ใช่ค่ะเผาทั้งถุงเลย
แล้วทุก อ่าอีกอีกอันนึงยังเก็บไว้อยู่
อ๋อเก็บไว้ค่ะอ่าพระอาจารย์แกปลุกเสกให้ใหม่แล้วก็เอามาวางที่หน้ารถแทนเนี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่านะฮะโหพูดยากนะ พูดยากจริงๆที่บอกอาจจะได้อะไรมาไปบูชาอะไรมาเราต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนก็รู้ ก็มาจากวัดเนี่ยแต่ ไม่ได้มาจากวัดโดยตรงแต่เป็นคนนอกเอามาเช่า เขาก็ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
เขาก็ยังบอกเราไม่ได้นะว่าเอามาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่าถึงเขารู้เอามาจากไหนถ้ามันมีที่มาที่ไปที่อาจจะไม่ค่อยก็ เขาไม่บอกหรอก ถูกป่ะ
ถูกค่ะ
เออ
<chuckles> เขาค้าขายเนาะ <chuckles>
เอ อนะฮะได้คุณแก้มนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของได้มาจากวัด นะครับแม้กระทั่งบางชิ้นนะที่เราเคยฟังมา มาจากวัดโดยตรง ก็มีปัญหาเหมือนกัน จำได้ไหมเรื่อง แรงกว่าที่คิดป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะที่ไปบูชาพระพุทธรูปมาจากที่วัดปรากฏว่าหลังจากที่เอามาตั้งที่บ้านโอ้โหเจอผีนู่นนี่นั่นผีแบบผีบ้านผีเรือนยังอยู่ไม่ได้อะต้องออกมาช่วยอะผลสุดท้ายคือของที่บูชามาเป็นของที่ชาวบ้านเขาเอามาฝากให้ทางวัดเนี่ยเอาไปเหมือนแก้อาถรรพ์ แต่คนที่เอามาวางเอามาวางผิดที่เอามาวางรวมกับ พระพุทธรูปที่จะให้ญาติโยมเอาไปบูชาที่บ้าน ข้างในนั้นข้างใต้ฐานพระครับจะมีเส้นผมมีกระดูกผงคนตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออนะครับก็ก็อยู่ที่ดวง <laughs> ดวงอะ
<chuckles>
ดวงคนเรามันจะเจอเนาะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้นี่จะจะเจอบ่อย
เออ
<chuckles> เป็นน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นช่วงอายุอะค่ะ
อืมเบญจเพสเหรอ
ใช่ค่ะหนู
อ่า
หนูเป็นจเพสช่วงอายุยี่สิบหกค่ะ
เบญจเพสช่วงอายุยี่สิบหก
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นเบญจเพสได้ไงอ่ะยี่สิบหก
เอ่อ หนูอะค่ะ
หรอไม่เท่ากันเหรอ
อันนี้หนูบอกก่อนเนาะ
เบญจมันห้าไม่ใช่เหรอ
คือ ค่ะแต่แต่หนูว่ามันจะก้ำกึ่งเหมือน
อ่า
ให้ว่าไงอะพระอาจารย์แกบอกว่าหนูเป็นคนมีเซนส์
อ่า อ่า
ทุกๆที่ทุกทุกปีที่มันลงท้ายด้วยหกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
มันจะเป็นช่วงที่เซนส์หนูแรง
อืม
มันจะเจอสิ่งที่ไม่ควรจะเจออย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ช่วงช่วงนี้อ่ะเป็นช่วงที่แบบว่าเหวี่ยงมากพี่แจ็ค
อืมอืม
เจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยบ่อย
ครับ อ๋อ
ถ้า ถ้าว่ามีโอกาสอีกนะพี่แจ็คเดี๋ยวหนูจะมาเล่าเรื่องอ่า
อ่า อ่า
เหมือนลอตเตอรี่ผีบอกอ่ะ
อ่าอ่า ครับ
ใช่ค่ะเป็น เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่หนูหนูขายลอตเตอรี่นะคะ
อืม
อ่าหนูหนูบอกก่อนหนูค้าขายหนูขายลอตเตอรี่
อืมอืม ครับ
เหมือนหนูไปขายหวยให้ผีอ่ะพี่แจ็ค
อ่า ครับ
ใช่
อ่า
พอตื่นเช้ามา หวยที่ผีซื้อไปอ่ะมันยังติดแผงอยู่
อืม อ่า
ใช่แล้วก็เป็นเป็นหวยที่เป็นตัวเลขที่มันถูกรางวัลด้วย
ได้ได้อืม ครับ อ่ะได้ได้ได้
ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็
อ่า
เป็นเรื่องสั้นๆแต่ก็ก็หลอนอยู่
อ่าอ่าอ่าครับเรียบเรียงก่อนไหม
<laughs> ได้ค่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เออเรียบเรียงก่อน
มีจังหวะดีๆก่อนแล้วกัน
ได้สิไม่มีปัญหาสิ อ่านี่ผมกำลังอ่านข้อความอยู่ไงตกลงอ่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยก็
<laughs> ค่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วแต่ช่วงอายุคนแต่ถ้าคำว่าจะใช้คำว่ายึดถือคำว่าเบญจเพสจริงๆเบญจคือห้า มันต้องลงท้ายด้วยห้าหรือว่าถ้าเป็นช่วงอายุอื่นอาจจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะมีความเชื่อชง เอองั้นได้ไหมชง
ได้ค่ะน่าจะเป็นช่วงชงด้วย
เออเออ อืมอืมอืม
เพราะว่า ทุกครั้งที่ลงท้ายด้วยหกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะเหมือนเราจะเจอสิ่งที่ไม่ควรเจออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าปีไหนดีก็ดีเลยเหมือนปีเนี้ยหนูดีค่ะเจอแต่ว่าหนูได้โชคอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อืม
แต่ถ้าปีไหนที่ไม่ดีก็เออ เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ปีแล้วแต่สุขภาพเราด้วยนะเอาจริง
ใช่ จริงค่ะจริง
ๆเออนะครับโอเคโอเคคุณแก้มได้ครับเดี๋ยวรอฟังเรื่องต่อไปลองไปเรียบเรียงมาแล้วก็มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ได้ค่ะได้
ได้เลยจ้าน้องแป้งขอบคุณมากๆไอ้คุณแก้มขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ได้ค่ะอาจจะ
จ้ะ
ติดภาษาถิ่นหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอดีว่า ครั้งแรกหนูรู้สึกว่าหนูเก่งเก่งมากพยายามใช้ภาษากลางอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่รอบนี้คือพยายามแบบอ่ะปล่อยปล่อยตามอารมณ์เลย
ไม่เป็นไรสบาย เออ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
อันไหนที่มันติดภาษาถิ่นก็เป็นภาษาถิ่นถ้าผมฟังไม่ออกผมก็แค่ถามว่าแปลว่าอะไรแค่นั้นเองสบาย
อ๋อโอเคค่ะ
เออโอเคจ้าคุณแก้มขอบคุณจ้า
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ